ทำอะไรอะเธอ อะ
อ๋อ
เฮ็ดหยัง โอ้ พ่อครัวหัวป่า
ปลาดุก ต้มน้ำปลาร้า สูตรเด็ด สูตรกบแต้
สูตรกบแต้
อืม
ต้มน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าปลาดุกเออสตูนี่
อืม สี่ตัว
สี่ตัว
อืม
กินคนละตัวดิ ไม่หน่อยแท้
มันกินซื้อนี่ละ กินไปเดียวโลด
ไม่หน่อยแท้
กินเบิดนี่เลย
ฉันก็โลภของกินแท้คือหน่อยแท้พะนะ
กินโลด
ให้เสียป้วนจับหน้ามาโลด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ พี่เราตั้งอันนี้ไว้แล้วเราตั้งไฟไว้แล้วเธอต้องให้มันตายให้สนิทนะมันลงในน้ำนี่มัน ซิด
ว่าตายเพราะมันที่อ่ะ
หาดไปเบิร์ดนี่
ก็ขาดเบิดอ่ะ
แน่เด้อเนื้อเซ็ตมันบ่ได้ตายเธอต้องรีบเอาอันนี้ปิดไปด้วยแล้วเธอเทมันลงไปอ่ะ
จะได้กินเหรอ
เออดี
มาบอกว่ากามูเนี่ยมันเฮ็ดเองซะนะ
บ่แล้วจะทำทำไมเรื่องอะไรฉันจะทำ นี่ผัวก็ใส่ผัวฉันตัว
จะดิ้นมันจะเสียจากเบิดไปอย่างนี้
บ่รู้แล้ว ย่านเนาะ ถ้ามันดิ้นนะเดี๋ยวฉันจะถ่ายคลิปให้มันนี่ก่อนถ้ามันดิ้นนะ
คนบ่ดิ้นเนี่ยขอยันบาทนึงได้บ่
เหนื่อย
ครับ
รอดูรอดูมันจะดิ้นบ่
น้ำเดือดหรือยัง
เธอเอามา ไว้ฝั่งนี้สิฝั่งนั้นมันไม่ค่อยเดือด
เดือดเบิ้ลละ
ฝั่งนี้มันจะเดือดช้ากว่าแล้ว
ชูรส
คือหัวใหญ่แท้
จะได้แซ่บไร
เป็นหัวโลกหัวโลนแท้
ใครบอกคิดชูรสหัวหลวน
เขาว่ามา
ก็บอก มันไม่เกี่ยว
ผู้ถ่อเพราะกันเว่ามาเนาะ
มันคือมันสำปะหลังหัวหลวน
โอ้คือแจ้งเลยบัดนี้
โดดลูกโดดใส่ลูกโดดไปด้วยไม่ต้องตำนะ
เมื่อกี้ เตรียมนี้ไว้ก่อนย่านเว้ยมันกระเด็นโดนนี่เนี่ย อือหือ เหมือน sample ไว้ก่อนพันญาติอันนั่นดิ
โอ้ยจัดเลี่ยงลำดับมันซื้อๆนี่น้อย จัดเรียงลำดับให้มัน เข้าที่ เขาข่งมันทำไม ดู
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะปิดเหรอ
เดี๋ยวปิดไว้
ปิดไว้โอ้เรียบร้อยแล้วจ้ามาเด้อมากินข้าวนำกันบัดนี้เสี่ยปูเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว บื้อ หอมมาก หอมมากน้ำลายแตกขออนุญาตไปกินกันนะจ๊ะเด้อ
แซ่บอยู่บ่
ฝีมือผัวอร่อยมาก เสี่ยปุ๊เฮ็ดกับข้าวแซ่บแซ่บพี่น้อง มันบ่เคยกินของไผแซ่บมาก่อนเลยเด้เนี่ย
สดน้ำมันมันยัง
แซ่บผัวไผวะ คือจะแซ่บแท้วะ
น้องกินก็เป็นเนาะ
<laughs> แซ่บแบบเกิดมาไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย โอ้ คือเฮ็ดให้เมียคือดีคักแท้ เป็นผัวที่ดีเลิศประเสริฐในปัตตภี <laughs> เธอไม่กินเหรอ ยกกันฉันสี่ตัวเหรอ ได้ไหมบุอิม
ให้เจียมตัวด้วย
ฉันเหลือให้แก้มหอมสองตัว ฉันกินสองตัว พอเธอไปหากินปลานิลเลย มันเนี่ย เนื้อย่อยง่ายพี่น้อง ไม่เป็นกรดไหลย้อน แต่ก็ไม่ใช่แบบชนิดรุนแรงอะนะ ซดน้ำครับน้อง อร่อย มา มากินนำกันค่ะ